แล้วว่า แก้นขาดเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องบ่าวโฮมชาแนล
ค้ำปันหนา
ทุกคน วันนี้มาเจอกับช่องบ่าวเฮบ่าวโฮม
อย่างแบบ
ชาแนล เช่นเดิมเช่นเคยจ้ะ จอดจอดโซลีกันจ้ะ เอฟ ซี เขาก็ได้ยินเสียงอยู่เขาว่าเสียงหยังวะเฮ้ยแค่เขาว่าเสียงเสียงรถบอกโฮมตี
เอามา
อะบอยว่าบ่แม่นพะนะ
เออ เลยห้องแบบ อันนี้ขาดที่นึงแล้วนี่พอพี่เชื่อมมากนี่
บ่อะ
เออไป
อะบอยว่ารถรถอะโฮมดังพะนะโอ้ลุงจ้าว่ารถอะโฮมดังพะนะ
ขาดที่นึง ที่ห้องไปเชื่อมที่ร้านเหตุการณ์ทางเก่งไงเฮ็ดมากปุ๊บมันขาดก็เลยให้ให้มันเชื่อมอีก มันก็มาขาดอีกเอาไม่อย่าง
ขาดตึง
เชื่อมแบตห้อง
ขาดตะพุ่นน่ะ
เรื่องแบบแพ้เชื่อมพยานอ่ะ
ขาดตะหน้าน่ะสมดีพุ่นน่ะ เที่ยวเที่ยวเฮ็ดมื้อนั้นน่ะ
เขาเชื่อมกันว่าเขาจะเกียร์เขาฟังเขาเลย
มันคนละหมองอันนี้มัน
แต่นอกเกียร์แล้วพี่พ่อจับศูนย์มาเลย
โซเลกัน จอดรถโซเลกันเดี๋ยวซื้อนี่แหละจ้ะ
เติมไป เราก็
รถเสี่ยเบียร์
เตรียมนี่เตรียมนี่
เอาปูมาแล้ว
แต่ไอ้โฮมนี่ว่า
สู่บ่าวบุญร่วมบ่ได้ ปีหน้านี้มาแต่หัวปีแล้วเด้อป้าสิหางานไปให้ปะ
เสียจังไหนไปเสีย ยุ่งทึ่ง ปั้นเขาปุ๊บมันหมุนเองเนาะ
มันเป็นจังซี่แหละก็หุ้มมันเว้าขึ้นมันว่ากูเป็นอันนี้มันบ่ได้แต่มันจะกูแบ่งให้มัน
ดัง
เฮ็ดแท้ละบาด
อาจารย์มาแล้วจ้ะ เอฟ ซี
เอา น้ำโกกอ่ะมา
แล้วไปปูทางผล
ว้ายกูก็ย่างเลี้ยมแม่ไปนำก็ก็แก๊กๆพุ่นละ
ไอ้พวงครับ
เออ
อืม
เขามุกูนั่นบ่โอ๊ยบ่อยากปากเลย
ไอ้ <laughs>
เอา
แต่ย้อนเขาบ่เกี่ยวไหมแต่หญ้า สาวก็บ่มาแต่มันจังซั่นเนาะ
ได้ยินเสียงดังแขกอยู่ว่าแม่นรถไอ้โฮม
ออกทีไร บอกเลย
ว่ารถโฮมมันไปและบ่เจ้าเขาลมทั้งหนาทั้งไหลดีเนาะอุ้ยเขาจะได้มางามคักงามแน่เนี่ย
โอ้ย้อนนะ น่าเสียใจกูออกแล้วก็เสียน่าสิขี่รถไปออกแล้วก็เสีย
เขาหน้าปีนี้เนาะ
งาม
เอาอยู่นี่บ่มีแนวออกบ่
โอ้ยกูต้นขี่รถเข้าไปบ้านเนาะ
บ่หวังไปหวังหัน
เออ
เออ
โอ้ยเสียไฟบ้านมันง่ายเนาะ
เออ มันเร็วกว่าตัวนี้เนาะ แต่บ่มาเบิ่งรีวิวตองมึงหนึงนี่
เออ
แข้งแงงๆคือกันหน้านั่นล่ะเพราะว่าโอ๊ยบักภาคเด็กก็เฮกตากูได้แต่คนพิการมาอยู่
นะ นะ นะนะไป
เอากระเขาไม่ไงมันดีเด้เออ
โอ้บักโอ้นั่นนะ
เฮ็ดแป้นมัน
บักภาคเด็กก็เฮกตาว่าคนพิการขับรถไป
แก แกลบห้อยโท
โอ๊ยขอกระดาวเนาะ
แกยันมันค้ำ
เฮ้ย
ภาคนี่ขอว่า
มันลบไปมันหนักยังมาเอียงแน่นอน
ไม่ไงมันก็ว่าโอ๊ยกูสิจ่ายมึงดอกกันเที่ยวสามสี่ร้อยนี่ว่าแต่เอาอย่าให้เขากูเหียกูเหียอยู่
แกนั่นบ่อยาก เสียหลาย
ไม่ไงว่ามันไปเทเขาแล้วบ่ว่าเขากู
มือเศร้า มือเศร้าก็ย่างออกมากำลังชีวิต
ดีๆเสียเราดี
กำลังจะขามทางหนาว่าสายหลุด
สวยกันได้อมื้อเช้านี่
หมูมึงมันอยู่นำกันถูกต้องแล้วอืม
เด็ด เด็ด เด็ดลงเกี่ยวกันอยู่สี่โมงหมดเนี่ย
รถ
เพราะว่าอันมึงบ่ต้องเกี่ยวง่ายดอกเพราะว่า
รถกูนี่ กูจะว่ากูเต้นจอดพักผ่อนเนี่ยตรงนี้เลือดตูนมาซั่น แล้วอยู่แต่แต่ละ
ไปไม่นาน
ติดเกียงขึ้นตั้งแต่เช้าพุ่นนี่เด้อ
อืม
บ่เราเห็นแต่ว่ามันบ่มีปากอะให้มันปัก
ข้าวนี่รถมัน
เออไปอยู่แต่แต่ละงุยงุยอยู่น่ะมุกู
แน่ดิ
อืม
เอ้าได้บ่ทันได้
ยังมีเท่า
ได้ยัง
อ่านักกินยังหลานนี่เลยเนี่ยมัน
เงินนั่นน่
เออ
โอ้ยายว่าเผาไหนเดี๋ยวมัน
ะ
โอ้ยมันมันติดคบกัน
แจกแล้วรอบนึง
พัดกินแล้วเบิดแล้วรอบ้นึงล่ะ
แม่บอกโอ ยขอบคุณหลายแม่
รอบที่สองนี่
อืม แต่มันบ่ทันแล้วเดี๋ยวพ่อไปเอามีจักรอบอยู่
ไป ไปเรือจะออกมาจากนั้น
พ่อใหญ่กอด
<laughs>
อันปัดไปหยังมันต้องเกี่ยวให้แม่ป๊อบบ่ได้บ่ได้ย่างออกมาแล้วเจ้าสิย่างบ่ได้รถเกี่ยวโค้งบ่ได้
เอา เอาก็โอ้เปียวอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
นี่อยู่นั่นรถ
อิหยัง
บ้านนี้พ่อใหญ่ขอดโอ้รถสองคันแล้วกูเปิ้นพี่น้องออกมาก่อนพอด
<laughs>
นี่นี่นี่
เอ้า
ป้านี่นะแม่แม่นุ่งกอด
บักต้นก็ตายตัวโอ้ย
เออนั่นแหละแม่
แม่อัน
หมู่ตัวน่ะไปอยู่ทีมเดียวกัน
ยายม่อน
เออแม่ม่อนแม่
เนาะ
ต้นกระจอดจะเป็นหยังบุน่ะ
เพิ่นก็ถามโจนมื้อเช้าได้ยินเสียงเขาคุยกันอยู่
มันเป็นยังไงคอยจอดบอกน้องเขาซื้อเลยล่ะ
หนุนด้านนางกินเหล้าขาวทั้งหมดกับเบียร์ทั้งหมด
เอ๊ะ
บ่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 อันยาไม้หมู่นี่กินเด้อ
เอออ่า
เออ
ให้แล้วงาน
อ่าอ่า
มันเปียงให้
ก่อนค่อยจะ
โอเคโอเคเออแล้ว
แล้วงานจังกิน
โอเค
งานก่อน
แต่แต่ปานนั้นมันก็จกตากน้ำ
พูด
ฟังเด้อฟังเด้อ
แรงมันก็สิ
ฟังของคุณอยู่
คือทางล่างนี่โอเคเลยบ่เป็นหยัง
น้ำแรงมันติตีหลานนี่นี่พวกมึงนี่เมาแล้ว
บ่มีต่อบ่มีต่อ มีอยู่บุกากันน้องกานี่แล้ว
อืม บักนึงมันเองแต่มันได้เตียงตามึงหลานแล้วโอ้ยอันตรายเลยบ่น่ะ
ปีนโคนลงกันหน้าแม่ขี่มอเตอร์ไซค์แม่ป้า
นั่น <laughs>
ไอ้ลงหันแล้วก็ว่า
โอ
ปิ่นล้ง
ยเนาะ
<laughs>
โอ้ย
แต้มสิบเจ็ดไม่น่าจัดเต็ดเต็ดเต็ด
รวมพลคนมีรถ
ก็มาตายลงหันแล้ว
เห็นบ่โอ้ย
ลูก
ลูกน้อง
ไฟแบบไฟแห้งว่ะ
ศิษย์ปลาเรามาดูแลบุญโฮมปลาเรา
ขนาดตัวแยกคุณไม่กลัว
เออว่า
มาเบิ่ง
คุณรู้เลย
รถไฟได้เตะเจ้าจุกกัน เพราะว่าแบตมันอยู่นั่น
มากูขี้ข้านอยู่นะมึงดำกูไก่แม่นมึงดำเกี่ยวอยู่หั่นล่ะสู
ไฟไหม
แล้วบ่
แล้ว
เออมันแล้วเด้อ
เจ็บมันเบิดเลยอยู่หั่น
ผู้ใด
กูได้บ่เกี่ยวสิเกี่ยวให้เราบ่
ผู้ใด
เออ
บ้านดู
แล้วก็คือยังไม่แน่หน่อยว่าก็บอกเขาบ่เกี่ยวเอาไว้ล่ะมีไงที่ร้านไปเกี่ยวเอง
รถอีหยังคูโบต้าบ่
ให้ร้านนี้
บอกมืออื่น
เออ
สิเขาก็ไปบ้างแพ้เขาว่า
ข่อยถึงออกมาเล่นหน้าหน่อยไหม ไอ้รอว่าเออได้ยินผู้หน่อยว่าว่าจงบายจงบายเห็นอ่า
อืม
เบียร์บ่คุยกัน
บ่
ว่าว่ามัน
ทำมันเร็วเร็วกว่ากำหนดเนาะเออ
เป็นแต่แล้วก็เอามาสองคันรถทีเดียวมันแล้วนะ
เออ เมนเมนเมน
สิรอมืออื่นก็คือเก่า
เอามาเป็นหยังดอก
เออ
เลี้ยวหม้องเก่า
เดี๋ยวไปรถ
ดีแล้วเออ
แม่วันว่าเกี่ยวแล้วมึงสิกลับคืนมาหยังรถมาหอดลงมามึงไปใกล้ๆมึงสิโง่แม่กูง่ายเบิดเก็บเอาเนาะมันสิดิ้นก็ได้
รวดเลย เออ บ่เห็นอาทิตย์น้องหัวมันขามซี่ไปเลยเด้มื้อนี้พ่อมันพอดี ช่วงเช้าอ่ะ
ของมันยังใหญ่เต็มอยู่
แม่นนี่พ่อที่น้องบ้านโบสถ์นำ
อืม
เทียบ
เอาก็ไปกินงานบางนุ่ง
ไปวะอุ้ยหลายเด้พี่น้องเขาหลายเด้เฮ้ยเรา
เขาเกี่ยวบ่ได้กัน
มันเกี่ยวว่าได้มันห่างดู
เออ
ว่านหมูก้อนยังไปซอยส่งมันอยู่
ดูถูกนะ
ตรงล่างนี่เลยว่าโว้ยวะ
นะดูถูกเตาใหญ่ก้านกู ย่างมื้อแรกนี่อาจจะย่างฮอดบ้านไปนี่ติ ไปจอบถ้าไปลงห้องมึงหน่อยอ่านของจานแพงน้ำอื่น
เออ
ผู้ใดเกี่ยวอยู่นั่นวะยายนุ่งเหรอ
สร้างเด่น
ทางเรียนเกี่ยวห้องมากัน
ที่ดิน
อัน
เจ๊แหม่ม
แม่
อาที่โน้นมันขาม
เกี่ยวแล้วบ่
เกี่ยวแล้ว
ซี่ไปแล้วอยู่ฝั่งสุรินทร์แล้ว
แล้วแล้วเขาก็เลยลงไปห้องอัดทุบว่าซั่นน่ะ
บ่ฮู้เพราะว่าไอ้
บ่รถตั้งเด่นคือสีน้ำเงิน
เพราะว่า มันก็ตั้งเรียนนั่นแหละ
แล้วรถสีส้มของไผซั่นน่ะ
เป็นบ้านเฮาที่เดียวนั่น
เนาะไงเออกูก็ว่าสิ
เพราะว่า
ที่เดียว
ตอนนี้ไปเกี่ยวห้องอ่า ที่ตุ๊กพุ่นนี่ล่ะ
จมดู
ถอดถอดถอดตัวแว่นซ้ายเกี่ยวมือถอด
จมถามที่หูว่าลักเกี่ยวเขาก็บ่บอกอู้บอกได้แต่เจ้าก็บ่เกี่ยวน้ำข่อยแต่ก็ว่าสิ
มึงเอาใบเจียมาบ่ล่ะ กูว่าจะเอาแต่ใบจัดมา กูได้เตรียมพร้อมอย่างดีเลย
รถคันนั้นบ่เป็นหยัง
มันเป็นหยังมันบ่เฮ็ดเผาฝังเอาไปเลยนั่นแต่มันเฮ็ดนั่น
ไป
เออมันน่าจะกึ่งจำปาทางเดียว
เศร้ามีแห้งบ่นั่น
ต้องเปิดซ่อมไม่แห้งวะ
จานมาเชื่อมสองเทื่อเลยนี่
ฮะ เศร้ามีแห้งบ่นั่น
เฮ็ดเป็นบัวทุบเข้าไปแต้มทั้งนั้น
มันไม่ได้ขาดตอนเกี่ยวเด้มันไปขาด
ไปมันสิค้ำ
แต่ละไปไปเดี๋ยว
ลูกพี่ทาอยู่นั่นอีก
พวกมันสิตา
สิบกว่าไรนั่นน่ะเขาทานั่น
ตรงไปเลยก็ได้กันว่าหมูนี่มันมันหนาแห้งไปเกี่ยวให้บางๆหมุน
ไปเลย เออไปโลด
เดี๋ยว
ยายฮ้อนมือกูได้รถนี่
เดี๋ยวข่อยเกี่ยวอีกจุดเดียว มึงถอดยังตอนนั้นมันถอดกูละขวด
คือมึงสิให้ป้าขึ้นขับให้บ่
อย่ามาว่าเดี๋ยวกูอิ่มแล้ว
นี่นี่นี่ถอดคนนี้
โอ้เขามารถแกคือหยังนี่
ได้ใจ
โอ้เกี่ยวไปนี่แม่ก็จะว่าเกี่ยวเขาเขาว่า ขนาดว่าตาเดดีได้เขามักรถแกล่ะ เกี่ยวดีคักเพิ่นว่า
ค่อยๆไปรัวค่อยข้านไปเรื่อยๆ
เว้ยเว้ย อย่าไปสู้แค่แม่ลาค้อนสิหลุด
โอ้ยมันเสื่อมไม่แล้ว
เพิ่นละว่าเตี้ยสิฮอดกัน
ค่อยๆย่ำโยกเดี่ยวไปค่อยๆแล้วมัน
หน้าพ่อใหญ่วีแล้วว่าสี่
กัด
ดินนั่นไหนคือลงบุญ
โมงกว่า ที่มันลงไปไหนเขาดินมันยังอยู่เลย
ล้มเลย
น้องยายนี่
อ๋อถามเห็นคนถามอยู่ ว่า เขาก็มีไปดินมันมาทำทุกปีมันเกิดรอบสาม
ของคุณมอมมันนะ
อืม แล้วมันก็จะไปของพวก
มันพ่อเกี่ยวแล้วเจ๊เกี่ยวเลยตู้กรอบประกอบเลย
แต่ว่า แต่ว่าเขาจะเกี่ยวกับของตู้แพงกับของไม่ใหญ่อันนั้น
เออแม่ใหญ่ม่อน
เขามันหลายรุ่น
ร้านสิไปเกี่ยวของแม่ใหญ่ม่อนอยู่
ไหนความพูดนะนะ
อืม
เออก็สิไปเกี่ยวของ
นั่นแหละ ของเออของปลาม่อนก็มี
อืม
เออไอ้ของแม่ใหญ่คุณ
ตรงทางคลองเนี่ยตรงทางคลองของปลาม่อนอ่ะของน้องฟอร์ดอ่ะ
ของแม่ใหญ่พ่อใหญ่แพงเฮาแหม
พุดจุ้ย
เออนะเพราะว่าไปเบิงไปเบิง
แพงมาบ้านที่ถูก
ว่าจะได้แบบนี้
มันลงได้เหรอ
สูงกระโดดกระด้างบ่
เออมันบ่เสมอ
เสือเขานี่
มันบ่เสมอง่ายดอกเขาแบบ
แล้ว ถ้าเกี่ยวไปเราใหญ่มันเกี่ยวหลายกว่านี่มัน
ลงให้ได้นี่
ฮะ
สิขายบ่ได้นะ
ลงลาง
ตรงบ้าน
นี่ไปขางซ้ายนี่
เลย
ตรงบ้านที่สุขพุ่น
คันว่านี่กันนี่กันลงไปเลยเดี๋ยวข่อยแสกเก็บที่หลังเอง
ที่สุกกับบ่ทันได้เกี่ยว
ไปเฮ็ดหน้าแห่งหลายก็ดอกก็ดี
เดี๋ยวเชื่อมแป๊บเดียว
เหลืออีกสามโมงกันยังวะ
เอ้ย
เป็นคนบอกเขาว่าของขนาดเกี่ยวเขาเลยอ้าวทำไมเราโอ้ยหลายคนขาออกหายหายกันยางออกมาเลยขนาดนี้
เนี่ย นี่เสืออยู่ที่เลย เดี๋ยวนะฉันสมมติว่าบ้านตะเกียเนี่ยมองไฟนี่ ว่าจะปลูกอันอยู่ท่าบ่วะ หรือปลูกไว้ดี
บอกมันแล้วบ่ต้องอย่างศูนย์บ่ายสามนี่กลับบ้านกลับโดดเก็บเขาเก็บน้ำทุกคน
บ่าวโฮมไปเกี่ยวแล้วค่ะ เอฟ ซี
หาเรากินเลยวะ ไอ้สู่เราก็ได้ดอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโฮม ชาแนลช่องบอเบียดำสิ่งเลยจ้า เอฟ ซี สวัสดีจ้า ออกไปแล้ว